สวัสดีครับผม ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับบ่วงต่อไก่ป่านะครับ หรือว่าบ่วงดักไก่นะครับหรือว่าคลื่นก็ได้นะครับแล้วแต่คนแต่ละพื้นที่เรียกนะครับ บ่วงต่อไก่ป่าเนี่ยจะมี2แบบนะครับจะมี2แบบนะครับ จะมีแบบบ่วงเดียวนะครับคือบ่วงเดียวคือมันจะมีหลักเดียวนะครับ มีจะหลัก1อันแล้วก็บ่วงข้างเดียวนะครับ ตัวนี้เขาใช้สำหรับ ดักทางนะครับดักทาง ดักห่างๆไก่นะตัวนี้ ดักทางห่างๆไก่นะตัวนี้ แล้วก็ล้อมไก่ก็ได้นะครับล้อมไก่นะครับ ได้ทั้งสองประเภทเลยนะครับ ดักทางก็ได้นะครับล้อมไก่ก็ได้นะครับผม แล้วก็หลักจะเป็นหลักกาวาไนท์สแตนเลสนะครับ พันหลักสีดำพันหลักสีใบไม้แห้งนะครับ สีใบไม้แห้งละเอียดนะครับ พันหลักสีใบไม้แห้งห่วงทองเหลืองเลข8ต่อสายเอ็นแบบมีตัวล็อกสายเอ็นสีน้ำตาลใบไม้แห้งนะครับ พร้อมรังเก็บนะครับ31หลักนะครับตัวนี้ ส่วนบ่วงผีเสื้อนะครับใช้สำหรับล้อมไก่นะครับเป็นบ่วงตีนะครับ บ่วงล้อมไก่นะครับบ่วงผีเสื้อเนี่ยทำไมถึงล้อมไก่นะครับเพราะมันบ่วงมันห่างนะครับหลักมันห่าง พอหลักมาห่างไก่ก็จะไม่ระแวงเท่าไหร่นะครับ เพราะแต่ละหลักมาบ่วงสองข้างไงพอปักอันนี้ อีกอันหนึ่งก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับเพราะหลัก จังหวะหลักของมันจะห่างนะครับ บ่วงผีเสื้อคือหลักเดียวมันจะมีบ่วงสองข้างนะครับ ตัวนี้20หลัก40บ่วงนะครับ4ใบไม้แห้งเหมือนเดิมนะครับระบบมีล็อกนะครับรังเก็บ พร้อมรังเก็บเรียบร้อยนะครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับไม่ต้องโอนนะครับจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยนะครับ ใครสนใจโทร 0937730398 นะครับ ร้านบังดุลสวัสดีครับ